เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ได้แป้งเปียกมาแล้ว นี่วันนี้มาพร้อมหม้อเลย เราจะมาดูซิว่าเขาทำกันยังไง อันนี้เป็นแป้งเปียกนะคะ นี่แป้งเปียกชัดๆเลย แล้วก็ใส่แอลกอฮอล์ไป จะเจ้าไหนก็ได้อะ เจ้านี้เข้มหน่อย ใส่สีเจ้านี้แล้วกันเนาะ ใส่เข้าไป แล้วก็คน แล้วก็คนเนาะ คนให้เข้ากัน นี่ค่ะ จะได้แอลกอฮอล์เจลที่เลวที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ แม่ค้าทั้งหลายนะคะ ดูไว้ เดี๋ยวจะคนให้ดู นี่ นี่นะคะ เราก็จะได้แป้งเปียก ซึ่งใส่แอลกอฮอล์ไปนิดนึง แล้วก็อ้างสรรพคุณว่าฆ่าเชื้อโรคได้ แต่ไม่รู้ยี่ห้อไหนเหมือนกัน ซึ่งมีขายตามท้องตลาดทั่วไป เราก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะของเพื่อนซื้อมา ขวดขนาดนี้ 59 บาท ไม่ต้องเปิดเผยแบรนด์เนาะ ขวดขนาดนี้นะคะ นี่ 120 เป็นอย่างนี้แค่นี้เองนะคะ ขวดขนาดนี้ก็หรูหราหมาเห่านิดนึง ก็ประมาณ 270 นะคะ ก็ขอบอกเพื่อนๆไว้ หรือว่าบอกคนที่ไม่รู้ว่าให้พิจารณาดูว่าแอลกอฮอล์ที่เราใช้ หรือว่าเป็นแฮนด์เจลหรืออะไรก็แล้วแต่ดูคุณสมบัติมันดีๆ แล้วก็ฝากด่าถึงแม่ค้าที่ใช้ช่วงวิกฤต หาแดกด้วยนะคะ อย่าทำเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ